โอ้ย เข้ามาทำงานต่างจังหวัดครั้งแรก อยู่ในกรุงเทพมันน่าเบื่อจริงโควิดก็เยอะ เฮ้ย มา เดี๋ยวไปหางานทำหน่อยดีกว่า อุตส่าห์สร้างบ้านไว้อยู่ โอ้บ้านนี้กำลังดีนะ เสียดายว่าบ้านนี่เป็นโอ้โหแนวยาว โอเค ทำงานดีกว่า ไปทำงานด้วยโทรศัพท์ โอเค มีบ้านนี้สร้างด้วย เฮ้ย บ้านใครวะทำไมอยู่สูงจัง น้ำก็แปลกแปลกเฮ้ยช่างเถอะ ไปทำงานแล้วเว้ย ฮะ ยังไม่เอ้ยลืมไปแล้วไม่มีงานนี่หว่า อ๋อ เฮ้ย อะไรวะ โอ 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 ชื่ออะไรวะนั่นน่ะ เดี๋ยว โอเค เกือบล่วงแล้วเป็นไง โห นี่น่าจะเป็นศูนย์นะ อะไรสักอย่าง โอเค มาถึงแล้ว โอเค ต้องสอบถามก่อน ที่นี่คือที่ไหน ยังไง โอเค แป๊บนึงนะ แล้วถามมันที่ไหนได้เนี่ย คุณยามครับ ยามปะเนี่ย ทำไมอ่ะ คือที่นี่ที่ไหนแล้วครับ อ๋อ นี่คือ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะ คือเขามาเปิดใหม่ที่ข้างนอกพอดีว่าในกรุงเทพในช่วงนี้โควิดเยอะ เศรษฐกิจก็เลยล่มจม ที่นี่อ่ะ ไม่มีโควิดเลย เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ เป็นไม่ได้สิ เนี่ยแมสยังไม่ใส่เลยเนี่ย อ๋อ ครับครับครับ โอ้ แต่พี่ไปกินอะไรมาหรือเปล่า ทำไมพี่หัวม่วงอย่างนั้นน่ะ พอดีเป็นกรรมพันธุ์ อ๋อ กรรมพันธุ์ครับ ไม่ต้องมา ไม่ต้องฝรั่งมากครับ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวเปิดรั้วไม่ได้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปิดไม่ได้ โอเค อ๋อ ประชาสัมพันธ์นี่หว่า ไม่ทราบว่า ผมจะสมัครงานที่ไหนเหรอครับ อ้าว เงียบเลย อ๋อ อ๋อ ขอโทษนะครับ พอดี สามารถไป สมัครงานได้ข้างในห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้เหรอครับ ห้องออฟฟิศใช่ไหมครับ ค่ะ ไปก็ไป ไม่ไปก็ไม่ยอมไป อ้าว เฮ้ย พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ สวัสดีครับ อ้าว หายไปไหนกันหมดนี่ สวัสดีค่ะ อืม ห้องนี้ล่ะ เฮ้ย ห้องนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปหาเจ้าของก่อน ทำไมมันหมุนตัวยากจังเลยวะ โอเค สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล วหนึ่งเรียกวสอง ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย ห้องอะไรวะครับ ขออนุญาตนะครับ ห้องอะไรนี่ โอ้นี่ห้องน้ำห้องขี้นี่หว่า เออทุกคนอยู่ไหนครับ ฮัลโหล เจ้าของอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย มีเสียง เจ้าของอยู่ไหนครับ ฮัลโหล
เฮ้ยนี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อ ผมเป็น ผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมชื่อนายมาจากกรุงเทพครับ พอดีว่าในกรุงเทพมีโควิดเยอะก็เลยย้ายมาที่นี่เห็นได้ยินว่าที่นี่ไม่มีโควิดครับ ก็เลยจะมาหางานทำที่นี่ครับ
ก็ไม่มีจริงนี่
อ๋อเหรอ
อ๋อที่นี้
เออ ผมจะมาสมัครงาน
แล้วทำอะไรได้ล่ะ
คือผมมีทักษะ เก่งภาษาอังกฤษครับ
เก่งภาษาอังกฤษเหรอ
ครับ สื่อสารกับต่างชาติได้อยู่
งั้นก็ งั้น งั้นโอเคเดี๋ยวที่นี้ก็มีตำแหน่งว่างอยู่พอดีเป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เป็นวันแรก วันนี้ฝึกงานเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มทำงานได้เลยพรุ่งเนี้ย
โอเคครับ ขอบคุณครับ เอิม <laughs> ผมว่าแต่ทำไมอควาเรียมมันเงียบขนาดนี้พูด
โอ้ช่วงนี้กลางคืนแล้วไงมันใครจะมาตอนกลางคืนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะปิดแล้วเนี่ย
อ๋อครับครับ อ๋อครับผมโอ้ยผมก็ถามไปได้ อ้าวสวัสดีครับ
อ่านี่โต๊ะของคุณโต๊ะของคุณโต๊ะนี้แหละ
ชื่อ อ๋อครับอ๋อครับ เดี๋ยวนะผมเข้าก่อน สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยคนที่นั่งข้างผมอ่ะ อ๋อ หาคุยกับผมหน่อยสิ อ๋อชื่อฟ้าใสค่ะเป็นเลขานุการของบอสค่ะ อ๋อครับครับยินดีที่ได้รู้จักครับผมชื่อนายนะครับ มาทำงานใหม่เหรอคะ
โอเคทำความรู้จักกันไว้
ครับครับครับ ครับครับครับ
อ้าว
โอ้นี่
นี่ นะอันนี้เด็กใหม่นะเขาจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้
โอเคค่ะค่ะค่ะ โอ้ว่าแต่บอสชอบเขาหรือเปล่าครับเนี่ย
ใครชอบไม่มีไม่มีใครชอบไม่มี
โอ้โหเล่นตัวนะเล่นตัวนะบอสนะเล่นตัวนะไหนผมนั่งยังไงล่ะเนี่ยนั่งเก้าอี้ไม่เป็นซะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อึ๊บ นั่งได้แล้ว โอเคผมทำความรู้จักก่อนนะ
อ๋อ ตอนนั้นอะ
อืมอื
โอ้งานอะ พรุ่งนี้เหรอ
อ่า
กลับเช้าเลย
โอเคครับ
เช้าเลยไหม
อืมจอคอมใหญ่พอสมควรคีย์บอร์ดไม่มีด้วยนะ
อ่ะ เป็นไงมั่งโต๊ะโอเคไหม
เออโอเคครับโอเคครับ แม่โต๊ะดีเลย โอ้โหโต๊ะบอสก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห ทำไมโต๊ะบอสมีทีวีโอ้ยไม่ใช่ทีวีเดี๋ยวมีคอมสองอันเลยเหรอครับโอ้บอสจะดูอะไรเยอะๆครับบอสจะแบบดูจอหนึ่งเป็นจอไลฟ์สดแล้วก็อีกจอหนึ่งจะไปเล่นเกมเหรอครับ
ประมาณนั้น
ประมาณ <laughs> ประมาณนั้นโอเคครับ ก็ยังไง อ่ะนี่คือโอเคครับ อ่า โอ้แล้วห้องนู้นมีอะไรบ้างเหรอครับ มีเป็นพนักงาน
ห้องนี้เราก็เป็นห้องพนักงานนะ อ่ะทุกคน
อีกห้องหนึ่ง
มีเด็กใหม่เข้ามานะรับตำแหน่ง เดี๋ยวยังไม่ประกาศเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะมาทำงานพรุ่งนี้ด้วยนะ
อ๋อครับผมชื่อนายครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อืม โอเคครับโอเคค่ะ
โอเค แป๊บนึงนะ
ครับ
ทุกคนกลับบ้านได้แล้วดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานใหม่ขอบคุณมาก
ครับค่ะ <laughs> เออว่าแต่ทำไมผมว่าผู้หญิงที่ดีแปลกๆนะครับทำไมเขาเสียงเขาเป็นอะไรครับไม่ได้อมเซปซิลเหรอครับ
สงสัยทำงานหนักเกินไปเสียงเลยแหบอะ
อ๋อครับบางทีอาจจะแบบเสียงแหบจนไม่แบบไม่มีเวลาไปซื้อเซปซิลมาอมนะครับบางทีก็แบบเออ อะไรสักอย่างเยอะเกินไปครับเป็นกรรมพฤกษ์ครับ
ฮะ
เป็นกรรมพฤกษ์ครับ
ใช่ใช่
อ้าว ไม่ไม่เล่นเปลี่ยนให้เหรอปกติกรรมมันต้องเป็นกรรมพันธุ์ไม่ใช่เหรอไม่ใช่กรรมพฤกษ์
เอาเหรอ
เออเออเออ
<laughs>
<laughs> เหมือนจะเป็นแปลกๆขึ้นมาทุกๆทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ บอสก็แบบดูแปลกๆนะบอสดูหน้าเหมือนเด็กเหมือนเด็กกับผมเยอะเลยนะเหมือนผมเป็นลุงอะ เออ
อ้าวเร็วนี่อายุ เท่าไหร่เนี่ย <laughs>
เอออายุ เออเท่าไหร่วะ อายุ21ครับ เลขโปรดผมเลย21เว้ยเดี๋ยว
21งั้นเหรอโอเคอายุเท่าบอสนั่นแหละบอสจริงๆก็ เป็นอควาเรียมนี่แหละเป็นคนพ่อบอสเนี่ยเป็นคนสร้างมาแต่บอสก็ จริงๆสาขาใหญ่ก็อยู่ที่กรุงเทพแหละแต่ พ่อเขาเนี่ยอยากขยายกิจการก็เลยมาทำที่จังหวัดนี้แล้วให้บอสเนี่ยมาเป็นผู้จัดการที่นี่
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ แล้วว่าแต่แบบพ่อบอสอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยดูสภาพแล้วน่าจะแก่พอสมควร
45
โอ้ไอ้โหเด็กกับแม่ผมแค่1 ปีเองนะ ครับครับครับแล้วก็แบบโคตรแบบพอมาสร้างที่นี่ผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเงียบไปเลยอะเพราะว่าแบบ เหมือนมาสร้างอยู่บนเกาะอะมันแบบมาอยู่บนเกาะอีสเตอร์อะ
ไม่รู้ช่วงนี้โควิดไงคนเขากลัวเขาก็เลยไม่กล่าวจากบ้าน
นี่ขนาดมีแต่ธรรมชาตินะเนี่ยมีธรรมชาติแล้วยังไม่มากันอีกเนี่ย
อืม
โอ้บอสนี่แบบ บอสนี่ก็ใส่ชุดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหดูบอสนี่แบบ ใส่เป็นไอ้นี่เลยนะมาเป็นโอ้โหเสื้อฮู้ดเลยนะ แล้วดูเสื้อผมดิ เหมือนไม่ได้อาบน้ำมาจากบ้านนะเหมือนแบบเพิ่งตื่นนอนมา
อืมโอ้โหสงสัยเดินทางมาไกลไม่ได้เตรียมตัวอะไรมา
<laughs> ไม่ได้เตรียมตัวเลยชุดเนี่ยแบบทุกชุดเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพหมดเลยเอามาแค่ตัวกับโทรศัพท์เนี่ยนะผมมีโทรศัพท์รุ่น อะไรวะ รุ่นอัสกรึต
โอ้โหเป็นรุ่นใหม่จริงๆด้วย บอสอันนี้บอสไม่แต่ปีกเอาไว้ เอาไว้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 แบบเกาหลังเลยปีกเป็นขนไก่
<laughs> มันเก่าแล้วเป็นแบบเขาเรียกว่ากากเกลื่อนเยอะกว่าเดิม อืมแบบโอ้โหแบบ ถือปีกไว้เยอะเลยนะ ปีกนี่อย่าระวังระวังเยอะนะครับเพราะว่าแบบช่วงนี้เขาแบบ พอดีว่าแบบถ้าบอสไม่เล่นบอลบอสก็เป็นปีกไม่ได้นะครับเพราะว่าบอสมีปีกอย่างเดียวแต่บอสเล่นไม่ได้
ชีวิตจริงหรือ ปลอม โลกของความ จริงหรือชีวิตจริง
โอเค เอา
พรุ่งนี้ใน
เมื่อกี้ก็มืดอยู่ดีอันนี้เราคุยกันแต่เช้าเลย
ไม่ใช่ว่าบอสเออไอ้นี่เหรอครับบอสไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนกาลเวลาของโลกไปเหรอครับเนี่ย ผมเห็นคำสั่งอะไรแวบๆขึ้นมาเมื่อเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ห้อง สงสัยห้องเมื่อกี้มันเวลามันไวเกินมั้ง
แบบเออแบบเข้ามิติควอนตัม
โอเคงั้นบอสกลับบ้านแล้ว
เออครับ ครับครับผมก็จะกลับเหมือนกัน ส่วนตกลง เลขาบอสก็อยู่ตั้งแต่เช้าฟังพวกผมพูดกันเนี่ย
กินครับขายของกิน
ไม่ต้องเปลี่ยนครับเดี๋ยวผมจะออกตามด้วยอยู่ตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันชักกระตุกมากเลย
ครับ
อู้มีคนขายเนื้อด้วย
เอ้ย
กิน
เดี๋ยวทำไมหน้ามันเหมือนกันเลยเนี่ย
โอเคผมกลับแล้วผมยังไม่
นี่นี่นี่
ครับ
ไอคนนี้นี่ญาติกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าเหมือนกันเลย
นี่เหรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่นะทำไมหน้าเขาเหมือนกับไอ้เนี่ยคนขายโรตีข้างบ้านผมเลย
<laughs>
<laughs> หน้าเหมือนไอ้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ขายอะไรเนี่ย
ก็ดูเลยครับขายผักครับ
ไม่รู้
ขายทุกอย่างที่คุณต้องการครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอแล้วคุณมีปัญญาไปฆ่า
ขาย
<laughs> วัวมันจากไหนเนี่ยได้หนังวัวมันเนี่ย เออโอเคครับ
เฮ้ยเข้ามาเลย ออกไปเลย
โอเคช่างครับ ผมขอกลับบ้านเลยนะครับ
ซื้อไหมครับอันละ10 บาทเอง
โอ้10 บาทผมมี6,400อ่ะอยู่ที่บ้านนะไม่ได้อยู่ในกล่องไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทเลย
งั้นขอแครอทอันนึง
ครับ เอาไปเลยครับ
โอเคขอกลับ
แป๊บ
บ้านแล้ว
เอาไปเลยครับ
โอเคผมครับ
อันนี้ เงิน
นี่
เงินนี่เอาอะไร
มาละ
เงินนี่เอากระดาษมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้อยู่ไกลกันจังแล้วทำไมพูดได้ไงวะเนี่ย โอเคครับโอ้บ้านนี้ก็แปลกๆแฮะ
มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ
ฮะ
อ๋อเราไปซื้อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปทำธุรกิจกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขาย
บอสอูฐมาจากไหนเนี่ยทำไมอูฐมาอยู่หน้าบ้านผมเนี่ย
อันนี้อูฐเหรอทำไมบอสบอกเป็นหมาเนี่ยหมาบอสเองเนี่ย
<laughs> หมาบอส หมาบอสทำไมตัวใหญ่จัง
เห็นไหมขี่ได้ด้วยหมาเนี่ย
กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยขี่ได้ด้วย
ปล่อยมันเลย
เอาตีตีตีกันละโอเคครับ
ไปละ
เออว่าแต่บ้านบอสอยู่ไหนวะ โอ้ อ๋อบ้านนั้นหลังนั้นนี่เองงั้นขอไปเยี่ยมหน่อยดีกว่า
สวัสดีสวัสดี
อะไรหวัดดีฉันโดด้า
ไม่ใช่
มานี่เร็ว
<laughs>
ไปซื้อไหม ซื้อข้าวไหม
ไม่มาไม่มาวันนี้ไม่มาวันนี้ I absent I absent
ไปหา
โอเค <laughs> อ๋อนี่บ้านบอสเองเหรอครับเนี่ยขออนุญาตนะครับ
เอาส่งครับ
พูดผ่านกระจกเลย
ขอข้าวกินหน่อยครับ
มันบอสกลัวผมอ่ะ
ขอข้าวกินหน่อยครับ
โอ้ยใครมาขาย
ขอข้าวกินหน่อย
ใครมาขาย
กิน
เดี๋ยวใครมาขายอะไรวะ
เอ้ยขอทานขอทาน
ขอทานไป เดี๋ยวไม่
เอาไปกินไป
โอ้โห โอ้โหให้อย่างกับหมาเลย
ไปลงไปลงไป
อ๋อไปเลยไปเลย โอ้โหแล้วกว่าจะลงบันไดได้นี่ชาติหน้าเนี่ยแบบผมบอกเลยว่าออกกำลังกายได้เป็นปีแน่เลย
อ่าแล้ว โอเคไปละ
ครับครับครับผมไปแล้วบาย เอาบันไดมีไม่ลงอีกเออเอามันจะขึ้นดินทำไมวะเนี่ยต้องโทษขาตัวเองเหรอเนี่ย แน่ขอสำรวจหมู่บ้านนี้หน่อย เฮ้ยอันนี้มาจากไหนวะเหมือนมีตอนแรกมาสร้างแรกๆไม่เห็นมีเลยไอ้ช่างเหอะ โอเคโอ้ หลอดไฟไม่ใช่หลอดไฟเด็ เสาไฟเยอะพอสมควร ตื้อเดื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 อ
ช่วยลุงหน่อย
ฮะ
ช่วยลุงหน่อย
อะไรลุง อะไรลุงลุงนี่เหมือนโรคจิตเลยนะเหมือนไอ้ที่เป็นสูบโคเคนข้างบ้านพี่เลย
บาทไหม
อะไรนะ
มีตังค์ให้ลุง20 บาทไหม
อ๋อไม่มีครับมีแค่64 emerald ครับอยู่ที่บ้านขี้เกียจไปเอาแล้ว
โอเคครับไปเอามาเลย ไปเอามาเลย
โอเคผมให้แค่2 emerald นะเท่ากับ
เจ๊
2,000 บาท
แอบ
เดี๋ยวผมไปเอามาให้
อย่ามาอย่าไปด้วย
ไม่ต้องเข้าบ้านนะเข้าบ้านผมนี่ผมเอาค้อนทุบหัวเลยนะผมมีค้อนนะ
ครับ ครับ แอบผมลายอยู่หน้าบ้านลายอยู่หน้าบ้าน
โอเคครับ ผมมาให้ ผมใจดีอยู่แล้วอ่ะแป๊บนึงนะอย่าเข้ามานะ โอเค นี่ครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนออกมานี่ก่อน
อะไรอีกครับ ผมจะนอนพักกันเนี่ย
มาเอานี่ไง
ฮะเอาอะไรนะนี่ลุงพูดไม่ชัดนี่ลุง เป็นคนเหนือปะเนี่ยพูดก็ไม่ชัดเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ลุง ไปหาเวลามาปลูกมาจากไหนเนี่ยทำเป็น60กว่าอันน่ะ
อ๋อลุงกินไปแล้วลุงเอามาแบ่งให้พอดีนะลุงเข้าบ้านก่อนนะนี่บ้านลุงนี่มาดูนี่บ้านลุงโคตรหรูเลย
เออ อ๋อ อ๋อบ้านลุงเหรอครับเนี่ยโอ้โหหรูมากประตูนี่อย่างกับประตูไอ้นี่นะประตูผีเลยนะ
เข้าบ้าน
บ้านแสนสุขของเราและนอนและจบไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft my neighbor นะครับผม ก็คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมกับน้ำมวยนะครับผม ก็จะดูแบบใหม่ไปครับเพราะว่าผมมาในธีมที่แบบมีแค่ภาพนะผมไม่ได้มาแบบ อยู่ในเกม Minecraft แล้วแบบเราก็ปิดทั้งสองเรามาปิดคลิป2คนครับคือวันนี้ผมปิดคนเดียวเพราะเนื่องจากว่า ปัญหาทางด้านฝั่งของน้ำโมเขาก็แบบช่วงนี้คือ เรื่องการสอบมาแล้วคือผมกับน้ำโมก็จบป .6 แล้วนะครับกำลังจะมาสอบขึ้นม.1 แล้วทีนี้ ห้องพิเศษที่เขาสอบก็สอบไม่ติดด้วยถามว่าเกี่ยวอะไรด้วยก็แบบ คือด้วยความที่สอบไม่ติดก็เลยต้องมานั่งอ่านหนังสือใหม่เลยทำให้ไม่มีเวลามาทำคลิปผมก็เข้าใจแหละนะว่ามัน แต่ความจริงตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลามาทำด้วยแหละ ก็เข้าเรื่องกันนะครับก็แบบ นี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับซึ่งจะเล่นเป็น story เป็นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับผม มีตอนอัปเดต อยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็ที่ ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายสัปดาห์หรือเกือบเป็นเดือนเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เพราะเนื่องจากว่าแบบ ติดการทำโปรเจกต์นี้อยู่ด้วย แล้วก็นโมเขาก็ จะไป ส่วนใหญ่ก็จะไปนั่ง ติวหรือว่าไปอ่านหนังสือค่อนข้างบ่อยเลยทำให้ไม่มีเวลามาทำพวกนี้ครับแต่ก็จัดสถานที่ ไว้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งเนื้อ เรื่องก็จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามดูเรื่อยๆเอานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบ กันรักกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดทุกปุ่มที่มีนะ ก็เอาละนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ